สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่แพรวมิตซูสายใต้นะคะ วันนี้พี่แพรวอยู่ที่วัดทิพย์สุคนธารามค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือ พระพุทธเมตตานะคะ ปางไสยาสน์ค่ะ เดี๋ยว วันนี้พี่แพรวมาส่งรถให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ที่ ห้วยกระจายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ ว่าวันนี้มาด้วยรถอะไร วันนี้นะคะ ก็จะมาด้วย Pajero รุ่น GT Plus นะคะ GT Plus ตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แต่งสีทูโทนนะคะ สำหรับการแต่งก็เหมือนเดิมนะคะ สีทูโทนก็คือจัด ชุดแต่งให้รอบคันเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านนี้ก็คือท่านเลือกในส่วนของแคมเปญแต่งรถเต็มรอบคันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยค่ะว่าแต่งรถเต็มรอบคันมีอะไรบ้าง หลังคาดำเหมือนเดิมนะคะ หลังคาดำ ครีบฉลามดำ สปอยเลอร์หลังดำ ราวหลังคาดำ ชุดสเกิร์ตรอบคัน ซุ้มล้อ คิ้วกันสาด ที่ ตรงกระจกนะคะ แหลบสติกเกอร์ดำ ตัว C ด้านหน้าดำ กระจังหน้าดำนะคะ ดำหมดเลย คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะซื้อรถกับพี่แพรวนะคะ แล้วก็ให้พี่แพรวดูแลนะ ก็สามารถทัก พี่แพรวมาได้นะคะ โทรมาสอบถามแคมเปญกับพี่แพรวได้ค่ะ จะเป็นแคมเปญดอกเบี้ย 0% ดาวน์ 25% ผ่อน 4 ปี หรือจะเป็นแคมเปญแนวแต่งรถแบบนี้นะคะ แต่งเต็มสีทูโทนนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของแคมเปญส่วนลดนะคะ ยังไงสามารถทักสอบถามพี่แพรวก็มาได้นะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ มิตซูสายใต้ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้พี่แพรวขออนุญาตไปส่งรถให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย